หวัดดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับยำไก่แบบเหนือ ใส่สะโพกไก่ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อ แกะหัวปี ตัดหัว ตัดท้าย แล้วก็หั่นครึ่ง แล้วก็แกะอีก เขียงแม่กูดำเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ไปใส่ เฮ้ยหั่นก่อน เมื่อกี้ไม่ใช่ นี่แล้วก็ใส่เหมือนเดิมมันเลย ใส่ลงไปในหม้อ ใส่พริกเกลือ กะปิ คนๆเลยนะเพื่อนๆ จนมันเริ่มเดือด ตักไก่ออกมาก่อน เห็นไหม สวยอยู่นะ จริงๆมันต้องฉีกนะ แต่แม่กูรอแม่กูเลยใช้กรรไกรแทน จากนั้นเอาใส่หม้อ แล้วก็คน ต่อไปใส่พริกลาบลงไป โอ้ my god แล้วก็คลุกคนคน ใส่น้ำปลาเล็กน้อย ใส่เกลือเล็กน้อยอีก ต่อไปใส่ผักไทยลงไป ใส่หั่นลงไป ใส่นะ เสร็จแล้วนะกินไหมเพื่อน
อร่อย